สวัสดีครับกิติ ThaiTime Channel ครับวันนี้กิติเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากเพื่อนๆครับที่ดินอยู่ใน ตำบลกลัด กลัดหลวงนะฮะ บ้านยางชุมนะฮะอำเภอท่ายางครับตรงนี้ถือว่าเขตอำเภอท่ายางนะครับ นะอยู่ใกล้ๆกับสันเขื่อนเลยครับอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของ เขาเรียกเกษตรกรนะปลูกกล้วยสวนกล้วยแต่ว่าตอนนี้ตัดขายเลยครับ ตัดขายอยู่ตอนนี้ อ่าเป็นเป็นล็อกนะฮะตัดขายเป็นล็อกแล้วก็ออกไปแล้วสองล็อกโครงการเปิดใหม่นะฮะที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยข้างหลังกิติเนี่ยเขากำลังขุด ขุดเขาเรียกขุด ขุดคลองนะฮะการลอกคลองให้โอ้โหนี่คลองใหญ่นะฮะมาจากเขื่อนนะคลองนี้ไหลมาจากเขื่อน นี่ฮะที่ดินแปลงสวยอีก เดี๋ยวเรามาดูว่าที่ดินแปลงนี้ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไงนะเปิดหัวปั๊บให้ดูที่ดินเลยอ่ามาดูบรรยากาศ นะนี่ใช่ทั้งหมดครับฝั่งนี้ด้วยนะฮะเราก็ตัดถนนเข้ากลางเลย นี่ถนนเราตัดเข้ากลางแล้วมาท้ายที่ดินหลักเขตอยู่นี่ นะครับมีที่ดินตรงนี้นะเนี่ยคลอง ใช้สอยนำน้ำได้เลยฮะทำการเกษตรสบายๆเลยนะฮะ นะเราก็สามารถดึงน้ำจากคลองเนี้ยขึ้นมาทำการเกษตรได้ น้ำน้ำเนี่ยมีตั้งปีเลยนะไหลตั้งปีก็มาจากเขื่อนนะ น่าเขื่อนก็อยู่ตรงนี้ครับเขื่อนอยู่ด้านบนเนี้ย นะฮะเขื่อนอยู่ด้านบนนี้ไหล ไหลมานะฮะนี่คือน้ำไม่ขาดตลอดตั้งปีเลย นี่ฮะเขื่อนให้ดู ให้ดูเขื่อนก่อนก่อนดูที่ดิน ให้ดูน้ำว่ามีทั้งปีเลยถ้าใครทำการเกษตรนะฮะหรือใช้สอยยังไงก็นี่ใช้ร่วมกับคลองนี้ได้เลยดูดขึ้นมานะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ดินแปลงสวยนะครับเนี่ยถนนนะครับ นี่หนึ่งล็อกนะอันนี้คือเขตนะ หลักเขตนะฮะเรามีแบ่งเป็นหนึ่งไร่แล้วก็สอง หนึ่งไร่นะฮะแบ่งตัดออกมาเรียบร้อยแล้วฮะโฉนดครุฑแดง เดี๋ยวให้ดูดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆใครต้องการที่อยู่อาศัยนะฮะหรือทำการเกษตรเนี่ยโอ้โหแล้วแต่ได้หมด ข้างหลังก็เป็นสวนนู่นเลยฮะเป็นสวนกล้วยของอีก อีก อันนั้นของอีกของของของอีกเคสหนึ่งของอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ นี่ฮะนี่คือถนนนะที่เราตัดขึ้นมา ฝั่งนี้ก็มีที่ดินนะ ตัดมาเป็นหนึ่งไร่ไร่กว่าก็มีนะครับบางไร่ก็อาจจะเกินอยู่ นะครับ แต่เริ่มต้นจากหนึ่งไร่แล้วก็ไปถึงสี่ไร่ครับ ใครต้องการที่ดินก็โทรหากิติเลยนะฮะในผมให้ดูที่ดินนะครับนี่ผมเดินไปตามถนน ตอนนี้เรากำลังปรับหน้าดินทำถนนให้ขึ้นมานะ ข้างหน้าก็เป็นถนนลาดยางนะ นะหน้าหน้าปลายที่ดินฝั่งนู้นนะฮะถนนลาดยาง นะหนึ่งไร่หนึ่งไร่ ไฟมีครับไฟมีไฟพร้อมน้ำพร้อมเลย นี่ถ้าใครสนใจนะครับเราขายหนึ่งไร่ราคา ขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นนะต่อไร่นะครับนะฮะ นี่เป็นเป็นสวนนะฮะดูแล้วก็เป็นสวน สวนพุทรานะฮะเราก็ ตัดขายเป็นหนึ่งไร่ถ้าโดยขายยกแปลงเนี่ยโอ้โหขายนะ คนไหนก็ต้องการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะครับอยู่ใกล้นี้เลยครับอยู่ใกล้กับเขื่อนนะสันเขื่อนเขื่อนยางชุมนะฮะผม ผมให้ดูนะฮะบรรยากาศเห็นไหม นี่ฮะนี่ทั้งหมดเลยครับที่เห็นคือทั้งหมดนี่คือตัดถนนขึ้นมา ตัดถนนขึ้นมา ของโครงการเราก็เหมือนเดิมครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำคอนกรีตให้นะฮะ คอนกรีตผ่านหน้าถนนนี่ นะฮะนี่คือหลักเกณฑ์นะเอาดูสัก สักล็อกหนึ่งก่อนก็ได้อ่ะล็อกหนึ่ง นี่ หน้ากว้างเนี่ยประมาณ สี่สิบผมบอกประมาณนะครับเพราะว่าบางแปลงเนี่ย อ่าเอาเดี๋ยวลูกค้าอาจจะเข้าใจผิดบางแปลงเนี่ยอาจจะมีไร่กว่า อ่าไร่งานหนึ่งนะฮะหรือก็จะตัดอย่างนี้ครับ อ่าจะโดดครุฑแดงนะครับแต่ว่าเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่เป็นไร่ไร่ครับบางแปลงก็ ใครต้องการสองสองสองไร่ก็ได้ครับนี่แต่ว่าความกว้างอ่ะอยู่ที่ประมาณสี่ห้าหกสิบเมตร นะสี่ห้าหกสิบเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนบอกว่าทำไมต้องพูดกวาดไปอย่างนั้นนะฮะสี่สิบ ห้าสิบหกสิบก็คือบอกแล้วว่าบางไร่เนี่ยเออบางแปลงเนี่ยอาจจะได้กว่าไร่หนึ่งงานก็มี บางแปลงก็หนึ่งไร่นะครับแต่แต่หน้ากว้างเนี่ยไม่ต่ำสี่สิบห้าสิบเมตรนะฮะ นี่ฮะใครต้องการนะครับ ถ้าใครก็สองสองสองไร่ติดสองล็อกติดกันก็ได้ครับสองไร่นะครับ เรากำลังปรับพื้นที่ครับนั่นคือถนนลาดยางฮะที่วิ่งเข้ามา อ่า นี่วิ่งเข้ามาทาง ยางชุมไปสันเขื่อนถนนลาดยางอยู่ข้างหน้าครับ อันนี้คือถนนที่เราตัดผ่านเข้ามาในที่ดินของ อ่าต้องมีมีทั้งหมดสิบสิบเก้าล็อกอ่ะตอนนี้เหลือ เหลือไม่ถึงแล้วโดนจองไปสองแล้วมีล็อกสุดท้ายนะที่ติดท้ายคลองอ่ะสี่ไร่นะครับนี่ผมไม่เดินไปแล้วนะนี่ทั้งหมดเลยทั้งอ่าวทั้งโล่งๆนะคือหมดเลย หากสนใจก็แอดไลน์กิติมาเลยนะครับที่ดินแปลงสวยวันนี้เอามาฝาก อ่า เอามาฝากโอเคนี่ฮะกำลังทำงานอยู่ ทีมงานกำลังทำงานอยู่ทำถนนนะฮะถนนกว้างเห็นไหม กว้างขวางเลย รถสวนได้นะถนนที่กำลังทำเนี่ยอ่าทำถนนให้เรียบร้อยเลยปรับหน้าหน้าดินอยู่ให้เสมอกันไม่ต้องถมแล้วดินเนี่ย ลูกค้ามาอยู่ก็ไม่ต้องถมเลยครับถ้าซื้อที่ดินนี้ก็ไม่ต้องถมแล้วครับ อ่าเห็นไหมปรับที่ดินปรับถนนไว้ให้นะฮะเป็นโครงการที่โอ้โหถือว่าดีมากเลยครับนี่ฮะดูกว้างขวาง นะทำถนนไปนู่นเลยฮะนี่ผมไม่เดินไกลแล้วอ่ะ ทิวทัศน์นะฮะบรรยากาศสุดยอดเลยทำการเกษตรก็ได้ เนี่ยฮะจะเห็นรถวิ่งนู่นนู่นนู่นถนนลาดยางนะข้างหน้าน่ะ ข้างหน้าถนนลาดยางนะโอเคครับเดี๋ยวเรามา สรุป เป็นไงครับเพื่อนๆวันนี้กิติอยู่ใน ตำบลกลัดหลวงครับตำบลกลัดหลวงก็คือยางชุมนะฮะบ้านยางชุม อำเภอท่ายางครับอยู่เขตท่ายางอยู่ใกล้ๆกับสันเขื่อนยางชุมแก่งกระจานก็ไปอีกนิดเดียวก็ถึงนะครับนะที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินอีกที่หนึ่งที่กิติเอามาฝากนะครับถ้าเพื่อนๆรับได้ก็โอเคครับอ่ะมาดูที่ดินครับที่ดินนะมีทั้งหมด อ่าสิบเก้าล็อก นะสิบประมาณสิบเก้านะ เอาเป็นว่ามี จองทำสัญญาไปสองล็อกแล้วล็อกละสี่ไร่ ท้ายท้ายที่ติดคลองนะฮะติดคลองที่ลำน้ำวิ่งมาจากเขื่อนนะนะฮะ นะท้ายล็อกนะฮะสี่ไร่แล้วก็ล็อกละหนึ่งไร่ทีนี้ก็ที่เหลือแค่นี้ตั้งอ่าวนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมีล็อกสุดท้ายอยู่สี่ไร่ติดติดกับคลองอีกสี่ไร่นั้นคือตัดเป็นแปลงมาครับ สี่ไร่แล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ล็อกละหนึ่งไร่มีหนึ่งไร่กว่าอยู่ด้วยนะครับหนึ่งไร่กว่าหนึ่งไร่ห้าสิบตารางวาหนึ่งไร่ร้อยตารางวาแบบนี้ครับแล้วก็เพื่อนๆมาดูก่อนนะครับเป็นที่ดินเอามาฝากนะครับไร่ละแปดแสน อ่า เก้าหมื่นนี่บอกเลยครับแปดแสนเก้าหมื่นตอนนี้ปรับถนนนี่นะฮะถนน เขาจะทำถนนให้ผ่านที่ดินทุกแปลงเลยครับ ทำถนนให้เป็นโครงการที่ทำโอ้โหดีมากเลยครับทำถนนผ่านที่ดินทุกแปลงแล้วก็ นะฮะ ข้างหน้านะครับข้างหน้าเนี่ยขายไร่ละนะฮะ อ่าแปดแสนเก้าหมื่นไร่ละแปดแสนเก้าหมื่นนะครับต่อไร่นะครับส่วนข้างหลังมีสี่ไร่อยู่ล็อกหนึ่งครับ อันนั้นขายอยู่ที่เก้า เก้าแสนห้าหมื่นนะครับใครสนใจก็ add ไลน์กิติมาแล้วกิติจะส่ง พิกัดให้แล้วก็ให้มาเจอเจ้าของที่ดินอยู่ที่หน้าดินเลยครับเจ้าของที่ดินอยู่หน้าดินเลยไม่ต้องให้ผ่านนายหน้าครับกิติคือยูทูบเบอร์รีวิวให้ลูกค้าเห็นที่ดินนะครับเห็นที่ดินแปลงสวยนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับรีบ add ไลน์มาเลยครับที่ดินที่นี่ก็ที่นี่ที่นี่ก็คือที่ดินในตำบล กลัดหลวงนะฮะ บ้านยางชุมนะฮะ อำเภอ ท่ายางนะครับจังหวัด เพชรบุรีนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็รีบ add ไลน์กิติมาเลยนะครับ เอาตรงนี้ที่ ที่เด่นๆนะครับที่เด่นๆที่ ที่ที่พอจะ เพื่อนๆเข้าไปค้นใน Google ได้ครับพิมพ์คำว่า เขื่อนยางชุมนะฮะอยู่ใกล้ๆกับสันเขื่อนยางชุมนี่คือเฟสสองที่เราเปิดขึ้นมาเฟสหนึ่งหมดไปแล้ววันนั้นกิติรีวิวลงไปโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งให้กิติด้วยนะครับและจะหาที่ดินแปลงสวยมาฝากเพื่อนๆครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ